โอ้ ถ้าเราอยากตัดจากกระแสกรรมไม่ดีทั้งหลายในอดีตเนี่ยที่เราเคยทำไว้หรืออะไรสายใยไม่ดีไว้นะครับ
มันตัดไม่ได้หรอกโต มันตัดไม่ได้หรอก
ครับ
แต่มันลืมมันซะชาติเนี้ย
ลืมมัน
ก็คือการแผ่เมตตาบ่อยๆ คือเมตตาเป็นหลักนะ เนี่ยพรหมวิหารเนี่ย วัดเนี่ย หลวงพ่อเนี่ยท่านพุทธพรหมปัญโย พระพรหมปัญโย แต่หลวงตา เวลากราบท่านกราบพุทธพรหมปัญโย เวลากราบเวลาเซ็นเวลาอะไรเนี่ย เพราะท่านจึงเป็นพุทธะในอนาคตไง
อื
ผู้มีปัญญายิ่งพรหมคือพรหมวิหารเนี่ย
ม
ถ้าเราแผ่บ่อยๆจิตเราจะเบา เบาฮะ ลองคิดดูว่าตัว คนมีอารมณ์พรหมมีอารมณ์เมตตาเนี่ยมันจะว่าใครไม่เอา
อืม
ไม่
ครับ
มันมีแต่อุเบกขาเมตตาหรือกับพอยินดีไอ้ประมาณนี้มันอยู่แถวๆเนี้ย
อ่า
มันไม่มีคลื่นของลบเลย
ครับ
แล้วมันฝึกศาสตร์อื่นก็ง่ายด้วย ผู้มีอารมณ์เป็นพรหมคือผู้ที่มีอารมณ์เบา คือผู้ที่มีอารมณ์ ไม่รำคาญ ถึงรำคาญก็ไม่นาน ไม่ใช่ไม่รำคาญนะรำคาญแต่ไม่นาน
รำคาญแต่ไม่นาน
ใช่
นะฮะ
ไม่นานมันก็ไม่กินธาตุเรา
อืม
ถ้าเราโกรธนานเนี่ยมันก็กินธาตุเราอะ
ครับ
จิตมันกินนะ เพราะนำคลื่นมาไง
ครับ
คลื่นไม่ดีมาเพราะจิตมันควบคุมธาตุทั้งสี่อยู่เนี่ย
เพราะเรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่เรายังจำเป็นต้องมีความรู้สึกนึกคิดต่าง
โอ้โหมันมีอยู่แล้วตัว
ๆครับ
แล้วจิตมันโอ้โหมันไม่ใช่ช้าที่ไหน ปั๊บไปปั๊บไปเดี๋ยวไปโน่นเดี๋ยวไปนี่เดี๋ยวมาโน่นโอ้ย
ครับ
ทำไม่ทันหรอก ทำไมท่านให้สวดมนต์ เพราะสวดทุกครั้งเนี่ยมันอยู่กับพุทธมนต์
ครับ
มันอยู่กับพุทธมนต์มันก็เป็นสายใยกับพุทธมนต์ไงสายใยกับพระไง
อืม ครับ
ซึ่งเอามาเป็นประโยชน์ในอนาคตไงนี่คือประโยชน์นะ
ครับ
ท่านถึงบอกว่าคนที่มาอยู่ถ้ำนี่นะ ถ้าอยากคุณอยากได้ประโยชน์กับตัวเองมีผู้เป็นประโยชน์เนี่ยต้องฝึกแล้ว
อืม
ต้องฝึกแล้วไง
ครับ
ต้อง <laughs> ไม่รู้ขี้เกียจก็ต้องทำแหละ ขยันก็ต้องทำแล้ว คือต้องห่างทางโลกแล้วล่ะ
ครับ
ไหนๆก็ ตัดสินใจมาแล้วอ่ะ เอาตัดสินใจมาแล้วอ่ะ ตัวเองตัดสินใจมาแล้วน่ะให้คนอื่นเขาฝึกแทนได้ไหมล่ะ ไม่ได้ เฮ้ย
คือเรามาฝึกเราก็ยังมีทุกอารมณ์อยู่
ไม่มีใครไม่มีหรอก
แต่แค่
มีละ
อ่า
แต่เราเวลาเราสวดมันก็ห่างทุกอารมณ์ที่ไม่ดี
ครับ
มันห่าง
พอรู้แล้วเราก็ห่างเขาห่างจากอารมณ์เหล่านั้น
ใช่ มันห่างไปเรื่อยๆแต่สวดไปเรื่อยห่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยไอ้ความรู้พิเศษมันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
โอ้ย สนุก
อืม
สนุกตุสนุก สนุกที่เขาสนุกสนุกกันน่ะ มีบางคนก็ทุกข์อยู่นั่นน่ะ <laughs> เพราะไม่ฝึกบางคนก็สนุกโอ้โหกูสนุกทั้งวันแหละ <laughs> โหชีวิตเนี่ย ไม่ได้ไปไหนเลยอะ
ครับ
โหลำบากทั้งวัน ไหนจะสวดมนต์ไหนจะแผ่เมตตามั่งไหนจะสอหล่อพระมั่งไหนจะโน่นนั่นโอ้ชีวิตเขานี่
ครับ โอ้
สุดๆเลยอะ ไม่ได้ไปไหนเลย อยู่เนี้ยอยู่แถวๆนี้แหละอยู่ทั้งวัน
ครับ
ทั้งคืน นอนก็สวดให้หลับเอ้าฝันไปอีกเอ้า
ครับ
ฝันไปแผ่เมตตาเอ้าโน่นนี่นั่นโอ้โหธุรกิจ รัดตัวมากเลยอะ
รัดตัวอ่า
โหพวกนี้
ครับ
ธุรกิจบุญรัดตัวไม่ค่อยได้เขาไม่สนใจใครหรอก
ครับ
ไปคุยกับเขาเขาก็เดินหนีนะบางคนนะ ก็ไม่สนใจ ไม่ใช่ว่า คุยไม่ใช่เอาไปคุยหน้าแล้วปีเขาไปคุยนะไม่ใช่ ไม่ใช่
มันก็ทำให้เราเห็นถึงความหลากหลายอะนะเพราะสมมติอยู่สถานที่เดียวกันแต่บันทึกไม่เหมือนกันในแต่ละคนในแต่ละวันเนี่ย
ใช่ ถูก มันถึงไม่เหมือนกัน
เลยไม่เท่ากัน
ความรู้พิเศษก็เลยไม่เหมือนกัน
ช้าเร็วก็เลยแตกต่างกัน
ถูกต้องฮะ
อืม ก็โทษ
ไม่มีใครช่วยใครได้
โทษใครไม่ได้
ยกเว้นตัวเอง
ครับ
อัตหิอัตโนนาโถ
อืม
เป็นภาษาบาลี พูด <laughs> หลวงพ่อท่านไม่พูดบาลี เพราะอะไรรู้ว่า ถ้าข้าพูดเองก็ไม่รู้หรอก จะรู้ได้ไงเราไม่ได้เรียนไง คนเรียนบาลีก็ต้องไปพูดกับบาลีด้วยกันไง มาพูดกับเราเราไม่รู้เรื่องเหมือนกัน <laughs> เอามันตามความเป็นจริงนี่แหละท่านบอก หมดเวลาแล้วนะ เหลืออีก2 นาที เหลืออีกตั้ง7 นาที